สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันจะมาพยากรณ์คนเกิดราศีมีนและลัคนามีน สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับขั้นการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer369 ตรงหน้าล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ คลิปนี้เป็นการพย อ่าลืมบอกไปว่ามีโปรโมชั่นลดให้สองต่อนะครับ ก็คือช่วงวาเลนไทน์นั่นเอง ตั้งแต่วันที่ที่คุณได้ยินเสียงนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์เป็นวัน deadline add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ก็จะราคาลดราคาพิเศษให้สองต่อครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นเดือนที่สามของปี หรือพูดง่ายๆว่าเป็นเดือนสุดท้ายของไตรมาสแรกแล้วนะครับ เผลอแป๊บๆก็เป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะขึ้นไตรมาสที่สองในเดือนเมษายนในเดือนหน้านั่นเอง มีการโคจรยกย้ายราศีในเดือนมีนาคมนี้สามดวงครับ ก็คือกลางๆค่อนไปในทางน้อยนิดนึงนะครับ ก็คือดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวเกตเรียงตามลำดับเนาะ ผู้ที่เกิดราศีมีนดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับ ลัคนามีนทางทิศ ตะวันออกเฉียงเหนือได้ทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันครับ ตนุราศีมีนตรงนี้มีดาวเกาะกลุ่มกันสามดวง กลุ่มราศีเกิดลัคนากำเนิด เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวกันก่อน ก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับ เดี๋ยวจะมี อี พี ที่สองตามมาคือการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภติดตามกันด้วยนะครับ ดาวประจำตัวโคจรอยู่ในเรือนสหชะเหมือนเดิมจนกว่าจะถึงเดือนพฤษภา ก็จะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ ที่ดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งสหชะหรือเรียกว่าโยกหน้าราศีเกิดลัคนากำเนิดเกาะกลุ่มร่วมกับดาวมฤตยูนะครับ มันจะเป็นโอกาสพิเศษนิดนึงคือ มาอยู่ในรอบนี้คือปกติมฤตยูเนี่ยมันจะอยู่เจ็ดปีแล้วมันก็จะย้ายไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ มันมีโอกาสน้อยมากที่จะมาอยู่ในเรือนสหชะอย่างเงี้ยพร้อมกัน แต่มันไม่ได้เป็นเรื่องที่ดีนะครับมฤตยูอยู่ในเรือนสหชะเนี่ยเพราะว่า มันจะหมายถึงคบคนแปลกๆคนคือคำว่าแปลกๆเนี่ยหมายถึงเป็นคนต่างชาตินะครับ ถ้าเผื่อเป็นคนที่อยู่ใกล้ๆตัวจะเป็นคนนิสัยแปลกประหลาดนะครับ เพื่อนเนี่ยเพื่อน เราคบคนที่นิสัยแปลกประหลาดนะครับ ดวงผมชะตาผมจะมีดาวมฤตยูในเรือนสหชานี่แหละคบคบเพื่อนแปลกประหลาด มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ เป็นคนต่างถิ่นซะส่วนใหญ่ ไม่ได้หมายถึงคนต่างชาติ แต่เป็นคนต่างถิ่น เอ่อมันแล้วแต่ว่าเราจะไปเกี่ยวพันกับคนต่างถิ่นและต่างชาติก็ได้นะครับ แต่ว่ามฤตยูเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนต่างชาตินะครับ แต่ว่ามันหมายถึงต่างถิ่นได้ด้วยนะครับ ก็คือจะ มีการพูดคุยสื่อสาร connection ต่างๆมากมาย เดินก็หาสังคมนะครับทำให้คนมากหน้าหลายตาแต่สังคมก็วิ่งก็หาตัวคุณด้วย เพราะมันสลับกระเสดกัน มีนัยสำคัญหนึ่งอันนี้เราต้องรู้เอาไว้ว่าผมดูไม่ผิดแน่นอนก็คือดาวศุกร์ที่โคจรอยู่ในราศีมีนนะครับ ใช้เวลาทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบหกวัน ก็คือประมาณ ห้าเดือนนะครับอยู่ในราศีมีน คือมันผิดปกติมากอ่ะเพราะปกติคือผมไปหาคำตอบมาแล้ว ตามจริงอ่ะ ดาวศุกร์ใช้เวลาหนึ่งเดือนต่อหนึ่งราศี เกินก็ไม่เกิน เดือนครึ่งอ่าไม่ใช่ไม่เกิน เอ่อเดือนครึ่งใช่ถ้าถอยหลังก็ไม่เกินเดือนครึ่งไม่คือสองเดือนนี้คือยากแล้วอะแต่เนี้ยห้าเดือนนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดมกราคมปีหกแปดเนี่ยจนถึงวันที่สองมิถุนายนหกแปดครับดังนั้นดาวศุกร์เนี่ยโคจรวิปริตอยู่ในราศีมีนนะครับแล้วยัง รอให้ดาวเสาร์มาทับอีกต่างหากนะครับคือแบบว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ช็อกในประเทศเราเกิดขึ้นนะครับเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเดี๋ยวเราฟังติดตามเดี๋ยวจะมีคลิปเจาะลึกให้ เอาเป็นว่าเป็นเรื่องของอนาคตอย่าเพิ่งไป ตื่นตระหนกมันมากเนาะเอาเป็นว่าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดไม่มีใครห้ามมันได้หรอกครับเพราะว่าดวงดาวมันก็เป็นไปตามนั้นน่ะอย่างเช่น อ่าไม่เอาดีกว่าเนี่ยมันจะเอาเป็นว่าโรคระบาด ถ้าโรคระบาดอย่างโควิดจะเกิดอะครับมีใครห้ามมันได้ไหมไม่มีหรอกครับถูกปะขนาดรู้แล้วมันก็ยังมีแต่แบบ เออเขาเรียกไงเพราะคนส่วนใหญ่มันมันไม่ได้อยู่แค่เราคนเดียวไงเราคนเดียวมันไม่เท่าไหร่หรอกแต่อันนี้คนส่วนใหญ่มันก็เลยเริ่มกระจายกันไปเรื่อยๆเนาะมันก็เป็นเรื่องอะไรที่ที่คนต้องเรียนรู้และตระหนักกันจริงๆแต่เมืองไทยถือว่าโอเคนะเพราะว่าอย่างน้อยเราก็เคยโควิดเป็นศูนย์ได้ในปีแรกเนาะก็คือโอ้ดังเลยแหละในประเทศไทยอ่ะกับไต้หวันเนาะที่เคยมีข่าวตอนนั้นว่าโควิดเป็นศูนย์ได้ก็ถือว่าโอเคเราร่วมมือร่วมใจกันได้ดีมากนะครับ อ่ะก็ก็ถือว่าโอเคมีการเตรียมพร้อมเตรียมรับกันดีนะครับอ่ะจบไม่ได้พูดถึงรัฐบาลนะครับไม่ต้องไปเอี่ยวนะ อันนี้เราพูดถึงคนไทยทั้งหมดนั่นเองนะครับให้ที่ให้การร่วมมือร่วมกันเนาะอ่ะจบตรงนี้ก่อนอย่าเพิ่งไปคิดอนาคตข้างหน้าเอาวันนี้ให้รอดก่อนนะครับทีนี้เรามาดูในเดือนนี้กันบ้างนะครับก็คือเดือนมีนาคมเนี่ยดาวประจำตัวอ่ะจบไปแล้วเนาะเกาะกลุ่มกระดาวมฤตยูมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตบ่อย เกี่ยวพันกับคือวิถีชีวิตของเราและรวมถึง ความคิดของเราจะมีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยเพราะว่าเกาะกลุ่มกับดาวมฤตยูเนาะคนต่างชาติต่างถิ่นทำให้เรามีการเปลี่ยนแปลงทางความคิด ตัวตนนะครับทำให้เราอ่ะ เปลี่ยนวิถีชีวิตบางอย่างไปเลยครับได้ด้วยเพราะมฤตยูเนี่ยเป็นตัวพลิกกลับชีวิตเลยหมายความว่ามฤตยูถ้าไปสัมพันธ์กับดาวดวงไหนมันจะพลิกกลับหมายความว่า มีอย่างนี้อยู่มันจะกลับไปอีกด้านหนึ่งนะครับจากดีกลายร้ายจากร้ายกลายดีนะครับมฤตยูไม่ได้แปลว่ามีแต่เรื่องร้ายมีเรื่องดีด้วยมันจะกลับเป็นอีกแบบหนึ่งแต่อยู่ที่ว่าเราเจอเรื่องดีหรือเรื่องร้ายอยู่ ไม่งั้นมันจะกลับไปอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็ เออน่าสนใจนะสำหรับดาวมฤตยูดาวแห่งการพลิกขั้วเนี่ยนะครับ เหมือนกับการปฏิวัติมฤตยูเนี่ยเปรียบเทียบได้กับการปฏิวัติแต่ปฏิวัติไม่หมายถึงรัฐประหารนะครับแต่หนึ่งในนั้นคือรัฐประหารด้วยแต่เราไม่ได้พูดถึงรัฐประหารแต่เราพูดถึงการปฏิวัติหมายถึงการปฏิวัติความคิดและตัวตนเช่นคนหนึ่งอ่ะ โอ้ยเสเพเพบอยมากเลยชีวิตเนี้ยแบบ เอ่อตั้งแต่จบมา ทำงานก็จริงนะแต่อยู่กับวงเล่าตลอดอ่ะเดี๋ยวก็สังสรรค์เดี๋ยวก็สังสรรค์คือแบบจัดเต็มอะเรื่องปาร์ตี้เฮฮาตี้กันเก่งมากนะครับแต่พอหลังๆไปปุ๊บเนี่ยรู้สึกตัวเองอิ่มตัวรู้สึกแบบ มันไม่รู้อ่ะคือคนเราอ่ะหลายๆคนเนี่ยโดยเฉพาะผู้ชายเนาะมันจะแบบสำเร็จเทเมาไปเรื่อยแต่สุดท้ายอ่ะมันจะคิดได้มันจะมีจังหวะหนึ่งที่คิดได้เหมือนอ่ะแบบเบื่อแล้วอ่ะ เออทุกอย่างมันรู้หมดแล้วครบมาหมดแล้วเหนื่อยมาพอละทุกอย่างมันก็จะกลับลำก็จะกลายเป็นแบบว่าเออกลายเป็นว่าทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองตามนั้นไปอ่ะมันจะมีตัวตัวที่เปลี่ยนแปลงนี่แหละคือดาวมฤตยูมันจะเปลี่ยนแปลงให้ตัวเราอ่ะกลับมาเป็นอีกคนคนหนึ่งซึ่งจะดีขึ้นก็ได้จะร้ายก็ได้ครับมันอยู่ที่ว่าเราอ่ะเป็นแบบไหนพอเจอมฤตยูมันจะกลับพลิกด้านเนาะอันนี้เขาเรียกว่ากลับขั้วตรงกันข้ามนะครับจะบอกดีก็ได้จะบอกร้ายก็ได้อยู่ที่ดาวมฤตยูในพื้นดวงชะตาด้วยว่าอยู่ในราศีใดให้ผลแบบใดมันถึงจะพลิกกลับไปอีกแบบหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งต้องสนทนากันด้วยว่ามันมีแนวโน้มมันเป็นในทางทิศทางใดนะครับและดาวมฤตยูเนี่ยคาดเดายากเพราะใช้เวลาเจ็ดปีซ้อนอยู่ในราศีเดียวเนี่ยอีกสี่ปีอยู่ในราศีพฤษภเนี่ยดังนั้นเนี่ยเรายังพูดยากว่าตกลงมันจะออกหมู่หรือออกจ่ามันจะออกซ้ายหรือออกขวามันก็ยากที่เราจะพยากรณ์ได้เพราะว่าต้องเข้าใจว่าดาวมฤตยูไม่มีเจ้าเรือนนะครับมันจึงทำให้เราอะสามารถคาดเดาได้ยากมากดาวดวงนี้เป็นดาวแห่งความลับหมายถึงอนาคตข้างหน้าหมายถึงเราไม่รู้หรอกอนาคตถ้าคนเรารู้อนาคตก็คง ไม่ต้องดูดวงเนาะแต่เราไม่รู้อนาคตเราจึงต้องดูดวงอะดวงก็ยังพอบอกได้คร่าวๆอีกเลือนลางครับไม่สามารถรู้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจะต้องเป็นแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นมันไม่ได้นะครับมีคนเดียวรู้ได้คือพระพุทธองค์นะครับที่สามารถรู้ญาณในอนาคตได้ รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นเพราะท่านรู้มาหมดแล้วแต่เราอะต่อให้เป็นนักพยากรณ์ก็ไม่สามารถรู้ได้เขาเรียกว่ารู้ได้อย่างจำกัดมนุษย์เรารู้ได้แค่อย่างจำกัดนะครับโอเคถ้าอยากรู้มากจนทะลุปุโป่งก็ต้องปรินิพพานเขาเรียกว่า ต้องต้องบรรลุ พวกโสดาบันหรือไม่ก็ต้องแบบ ถอดจิตได้อะไรทำนองนี้ครับเออก็ก็คือเป็นขั้นเกจินะครับจึงจะสามารถรู้ได้นะอืมอันนี้เราก็รู้แค่นี้แหละนะครับรู้แบบ เอ่อเลือนลางประมาณนั้นนะครับ มันอยู่ที่พฤติกรรมคนด้วยนะเพราะว่าพฤติกรรมคนเนี่ยเป็นตัวหักเหกรรมนะครับอ่ะจบแค่นี้ก่อนมันมันเสียเวลาไปเยอะละที่เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวอาทิตย์เข้าสู่ราศีมีนวันที่สิบสี่มีนาคมหกแปดอาทิตย์เข้าสู่ราศีมีนจะไปเกาะกลุ่มกับดาวศุกร์ราหูที่รออยู่แล้วอาทิตย์ไปเจอกับดาวศุกร์เป็นดาวคู่สมพลอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากๆเพราะอาทิตย์ได้ตำแหน่งอุจจาวิราชหมายถึงกำลังจะขึ้นตำแหน่งสูงสุดในรอบปีก็คือเด่นในดวงชะตาอาทิตย์มาจากเรือนอริครับเป็นผลเสียมาทับตัวตนเนี่ยก็หมายความว่านำปัญหามาสู่นำความยุ่งยากมาสู่ตนหมายความว่าอีโก้หมายถึงด้วยความมีอีโก้ด้วยความ เขาเรียกว่าเดือดร้อนด้วยความมีชื่อเสียงยิ่งมีชื่อเสียงเท่าไหร่ยิ่งเป็นดาบสองคมทำให้เรายิ่งเขาเรียกว่า ระมัดระวังเรื่องของชื่อเสียง protect ตัวเองให้มากที่สุดเพราะเจอกราหูซึ่งมาจากเรือนวินาศวินาศเนี่ยแปลว่าความลับหมายถึงว่ามีคนทำอะไรแอบลับๆปิดปิดบังบังเบื้องหลังไม่บอกเรา มันทับตัวตนแปลว่ามีคนคิดไม่ดีกับเรานะอืมแล้วมาจากอริก็แปลว่าคิดไม่ดีแน่นอนนะครับ และยังเป็นคู่ศัตรูอีกต่างหากเรียกว่าพระเคราะห์คู่เพศภัยเพศภัยตัวนี้หมายถึง เอ่อใส่ร้ายใส่ความหักหลังทรยศโค่นล้มตำแหน่งโค่นล้ม เอ่อ ความเป็นตัวตนของเราทำให้เราอะสูญเสียความเป็นตัวตนคุณรู้ไหมว่าอาทิตย์ราหูเนี่ยน่ากลัวมากนะครับแต่ไม่ได้เป็นพระเคราะห์คู่โดดเด่นขนาดนั้นแต่ก็เป็นพระเคราะห์คู่สุริยคราสคือจะเกิดสุริยคราสขึ้นในเดือนมีนาคมไม่แน่ใจว่าจันทคราสหรือสุริยคราสนะครับจะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคม ปีนี้บอกเลยว่าต้นปีนี้คือแบบสุดหินจริงๆปีที่แล้วหกเจ็ดที่ว่าดาวย้ายหลายดวงนะแต่มันกระจายแต่ปีนี้ด้วยความโดดเด่นมาเลยว่าจะมีดาวตรีเทพสามดวงคือพฤหัสราหูเสาร์โคจร ย้ายในเดือนพฤษภาคมเดือนเดียวกันหมดเลย ต้นกลางปลายไม่พอนะดาวศุกร์ยังมาถอยหลังแบบแช่นิ่งรอดาวเสาร์มาทับอีกเนี่ยอยู่ในราศีมีนเนี่ยโอ้โหคือน่ากลัวเวอร์นะครับคือพูดง่ายๆว่าแต่ไม่ได้พูดให้ตระหนกนะครับ รู้ไว้เฉยๆก่อนเรื่องยังไม่เกิดเราอย่าเพิ่งคิดเพราะถ้าคิดไปมันก็เรื่องร้อยแปดนะเราไม่รู้หรอกนะครับอีกอย่างนึงอาจจะมี เขาเรียกว่าบางคนอาจจะไม่ได้ร้ายขนาดนั้นคนบางคนอาจจะต้องร้ายมากๆอันนี้ก็แล้วแต่เนาะแต่ว่าเอาเป็นว่าทับลัคนาอยู่ก็น่ากลัวอยู่พอสมควรดังนั้นเนี่ยไม่ได้พูดให้กลัวนะแต่พูดให้ระวังและเตรียมตัวเอาไว้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรไม่รู้แหละที่ไม่ไม่คาดคิดขึ้นได้ในเดือนมีนาคมคือกุมภาพันธ์คือเปลี่ยนปีปีนักษัตริย์ใช่ไหมครับของจีนเนาะ เดือนมีนาคมเป็นสุริยคราสจันทคราสนี่แหละแล้วก็เดือนเมษายนเปลี่ยนดวงเมืองนะครับยี่สิบเอ็ดเมษายนแล้วก็ พฤษภาคมเดือน แห่งการวุ่นวายของดาวหลายดวงที่ย้ายตรีเทพนี่แหละส่วนมิถุนายนดาวศุกร์ย้ายออกไปเรือนการเงินก็คือดีขึ้นดังนั้นเนี่ยหลังจากครึ่งปีไปแล้วอ่ะมันถึงจะเป็นทิศทางที่ดีขึ้น บอกใบ้อีกอย่างหนึ่งอ่าเขาเรียกว่าอะไรสปอยให้อย่างหนึ่งว่าดวงดาวต่างๆพอหลังพฤษภาคมจะเริ่มดีขึ้นดังนั้นต้นลายปลายดีอย่าเพิ่งกลัวและอย่างหนึ่งคือไม่ว่าจะเกิดเหตุอะไรขึ้นก็ตามนะครับมันจะต้องเกิดก่อนเรื่องร้ายเนี่ยแต่มันจะดีภายหลังนะครับและอย่างหนึ่งคือดาวหลายดวงเข้าที่ และดาวศุกร์ก็จะเดินหน้าด้วยในเดือน มิถุนาเป็นต้นไปเนาะดังนั้นเนี่ยมิถุนายนจะเป็นตัวเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะครับอย่าเพิ่งกลัวเนาะอย่าเพิ่งตกใจมากแต่เรื่องร้ายก็ต้องเกิดอย่างที่บอกไปเตรียมรับกันไว้นะครับดาวอังคารก็เดี๋ยวจะเดินดีเนาะในเดือนเมษาดังนั้นเนี่ยเมษาพฤษภาเนี่ยก็เดินดีละทุกอย่างก็จะเริ่มเดินดีละ จะเริ่มดีละนะครับดังนั้นเนี่ยใจเย็นๆนิดหนึ่งเนาะว่า อย่าเพิ่ง ตระหนกมากจนเกินเหตุนะครับในร้ายมีดีในดีมีร้ายนะครับเราหาให้มันเจอเนาะอ่ะต่อไปดาวพุธดวงที่สองเข้าสู่ราศีกุมสิบหกมีนาคมหกแปดพักดาวพุธถอยหลังจากราศีมีนทับราศีเกิดออกมาในเรือนวินาศเขาเรียกโคจรกลับมาในเรือนวินาศเจอดาวเสาร์นะครับ พุธในราศีกุมไม่มีปัญหาอะไร พุธเจอเสาร์ไม่มีปัญหาอะไรแต่มีปัญหาคือดาวพุธอยู่ในเรือนวินาศ พุธเนี่ยมันหลบในในเรือนวินาศนะครับคือหมายความว่าวินาศเป็นเรื่องของความลับความไม่ชัดแจ้งไม่ชัดเจน พออยู่ในราหูนะครับหมายความว่าพุธเนี่ยแปลว่าสติและยังมาจากตำแหน่งอายตนะด้วยจึงหมายถึงตาหูจมูกลิ้นกายใจพออยู่ในตำแหน่งวินาศคือเสื่อมหมายความว่า มันไม่ได้ ระแวดระวังเหมือนที่คิดแล้วตอนทับลักเนี่ยยังมียังมีความตื่นตัวยังมีสติสตังพอตกวินาศหลบในแปลว่ามันไม่มีสติสตังไม่มีแล้วเราต้องเรียกมันให้ได้เราต้องตื่นด้วยมีสติการที่ต้องแบบระลึกถึงว่าต้องมีสติเพราะว่าดาวถอยหลังกลับมาแปลว่ายืดเยื้อยาวนานและมันอาจทำให้เกิดการพังทลายแตกสลายได้ดังนั้นเนี่ยถ้าไม่อยากพังทลายแตกสลายในทุกๆเรื่องจะต้อง น้อมนำสติมาเตือนใจแล้วเอาดาวพุธเนี่ยเจอกับดาวเสาร์เป็นดาวคู่ที่ดีหมายถึงดาวคู่สมพลหมายถึงแต่ลาภวินาศนะครับต้องเข้าใจนะลาภวินาศคือดาวเสาร์เนี่ยร้ายดาวพุธตกวินาศร้ายคือหมายความว่ามันหมายถึงว่าการสื่อสารอาจจะนำ เขาเรียกว่าถ้าสื่อสารผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับถ้าจะได้ลาภกลายเป็นสูญเสียลาภหมายถึงปากพาซวยนะครับไอ้พูดภาษาบ้านๆเรียกว่าปากพาซวยแต่ถ้าวางแผนก่อนก่อนจะพูดอะไรก่อนจะสื่อสารอะไรทุกอย่างก็จะเป็นไปตามแผนทุกอย่างก็จะแก้ไขมันอาจจะตกไปไปกลางทางก็จริงแต่มันจะตบตบตบเข้ามาในร่องในรอยได้แล้วสุดท้ายก็จะผ่านพ้นอุปสรรคได้จากการระแวดระวังจากการเข้าใจกับปัญหาแล้วแก้มันซะนะครับทุกอย่างมันแก้ได้มีวิธีการแก้มันยังมีดาวคู่ดีอยู่นะครับมันไม่ได้แปลว่าร้ายเสมอไปแต่มันจะต้องเกิดเหตุร้ายก่อนแล้วถึงจะดีภายหลังหมายถึงการแก้ไขนั่นเองนะครับถ้าไม่แก้แก้ไม่ได้ก็ไม่ดีนะครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจก่อนเนาะ ที่ดาวเสาร์ในเรือนวินาศมันร้ายมาก แต่มันกำลังจะหมดอายุแล้วคือพฤษภาคมนี้ประมาณ กลางเดือน อืมดาวเสาร์จะย้ายหลังหลังสุดเนาะประมาณค่อนปลายเดือนนะครับจะจะย้ายเข้าสู่เรือนตนุเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันจะดีจะร้ายว่าไปอย่างแต่เอาเป็นว่าในเดือนวินาศมันร้ายมันแปลว่าโดนกักขังมันทุกข์ครับทุกข์มากดาวเสาร์ในเดือนวินาศเนี่ยนะครับ เอ่อก็ต้องมาระวังตรงจุดนี้เอาไว้นะครับแต่ว่าดาวพุธมาช่วยอยู่ก็เอาไปว่าสติมาทุกอย่างก็จบนะครับดาวพุธเนี่ยแปลว่าการเอาตัวรอดเพราะมันเป็นธาตุน้ำไหลลื่นการใช้ปากเพื่อเอาตัวรอดหมายถึงว่าการใช้ปากหมายถึงว่าวาจาเราเนี่ย กะล่อน ต้องใช้ความกะล่อนถึงจะไหลลื่นแล้วก็หลุดออกจากเขาได้หลุดออกจากบ่วงที่มันพันคอเราเสาในเรือนวินาศคือบ่วงนะครับคล้ายๆกับนางมโนราที่โดนบ่วงนาคราชนะครับนั่นแหละเสาในเรือนวินาศคือบ่วงที่มันรัดเราเอาไว้เรายังไม่ถึงกับหายใจไม่ออกนะครับแต่เรากำลังจะ ดิ้นไม่หลุด ดาวพุธเข้ามานี่แหละคุณจะรอดคุณจะรอดหรือไม่รอดอยู่ที่ดาวพุธเลยครับสติเท่านั้นที่จะรอด ลาภะมันรอดไงแปลว่าวินาทีสุดท้ายรอดแต่ต้องมีสตินะครับจำไว้นะครับสิ่งเดียวที่คุณจะรอดได้คือดาวพุธมันหมายถึงคู่ก็ได้คู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาเพศตรงข้ามนะครับ ศัตรูตายจากนี่นะครับ มันอยู่ที่ใครมีความรู้ไม่มีความรู้นะครับเพราะว่า เอ่อ ดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนสังคมแปลว่าเรียนรู้สังคมเรียนรู้คนถ้าคุณไม่รู้จักคนคุณก็จะเอาตัวรอดไม่ได้แต่ถ้าคุณรู้จักคนคุณรู้จักระแวงคุณก็จะเอาตัวรอดได้เพราะคนราศีมีนเป็นคนที่ไม่ระแวงหมายถึงว่าเป็นคนใจดีเป็นคนเห็นแต่แก่คุณธรรม ก็เลยทำให้ตกเป็นเป้าสายตาของผู้มิผู้ไม่หวังดีหรือมิจฉาชีพนั่นเองนะครับก็จะโดนหลอกโดนโกงได้ง่ายสุดท้ายก็จะ พังทลายในชีวิตนะครับดังนั้นเนี่ยการทำบุญมีสติเป็นสิ่งสำคัญครับแนะนำอีกรอบทีนี้ดาวเกียรติสุดท้ายเข้าสู่ราศีสิงห์วันที่ยี่สิบแปดมีนาคมหกแปดอยู่ในเดือนอาริเล็งวินาศเพราะว่าปัญหาทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นก่อนแล้วจะจบลงได้แปลว่า เออทุกอย่างอยู่ดาวดาวพุธเลยจะรอดไม่รอดอยู่ดาวพุธนี่แหละครับดาวพุธมันจะรอดหรือไม่รอดแต่จงจำไว้ว่าสติสำคัญต้องระลึกให้ได้ถ้าไม่ระลึกของดีต่อให้คุณมีพระแต่คุณก็จะไม่แคล้วคลาดปลอดภัยใดๆเพราะคุณไม่มีศีลและก็ไม่เป็นคนดีพระก็จะไม่คุ้มครองคุณดังนั้นสติก็เช่นเดียวกันเป็นดาบสองคมถ้าคุณเลินเล่อไม่ใช้สติทุกอย่างมันก็คือพลาดแต่ถ้าคุณมีสติคุณคิดได้และระลึกได้สุดท้ายคุณก็พลิกเกมกลับมาแล้วก็รอดวินาทีสุดท้ายนั่นเองนะครับก็ฝากไว้ด้วยย้ำหลายรอบแล้วนะก็เอาเป็นว่าวันนั้นอย่าลืมกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับสู้ๆครับ